สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดเซฟวันนะคะ โคราชนะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ อยู่ที่ตลาดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูราคาต้นไม้กันนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ จะเป็นสุดซอยทางนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนู้นเลยนะคะ นู้นก่อน แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะคะ มาจุดแรกกันก่อนเลย ซึ่งวันนี้ป้อมก็เอาต้นไม้มาวางด้วย แต่ว่าวางไม่ได้เยอะนะคะ วางไม่ได้เยอะมาก ไปดูราคากันว่าป้อมเอาอะไรมาบ้างนะคะ แฟลชอยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวขอเปิดแฟลชให้นะคะ โอเค เปิดแฟลชแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมาดูตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ กีแก๊ส วันนี้ป้อมเอากีแก๊สมากันหนึ่งกระถางนะคะ ซึ่งอันนี้กระถางเนี้ยนะคะใหญ่มากนะคะ เป็นยอดนะคะ เป็นยอดเขาพร้อมขึ้นหลักนะคะ ตัวนี้มี1 2 3 4 4ใบนะคะ4ใบ490 บาทนะคะ กีแก๊สนะ เดี๋ยวยกใส่ให้ดู นี่นะคะ ประมาณนี้ เป็นฟิโลนะคะ ตัวนี้490นะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่80 บาทนะคะ กระถางถัดไป20นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวใครอยากได้ก็ติดต่อเบอร์ป้อมได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้อมขึ้นเบอร์ป้อมให้ก่อนนะ รายการถัดไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น พูแอปเปิลนะคะพูแอปเปิล80 บาทนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวกอโกนิมาต่างๆ โกนิมาจะขายราคา60 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นมุกเลี่ยมทอง อัญมณีสีแดง60 บาทเหมือนกันนะคะ มุกเลี่ยมทองก็ตัวนี้80นะคะ กระถางนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะคะร้อยเดียว กวักเขียวนะคะ ว่าฟอร์มน่ารักน่ารักแบบนี้ นี่ใครอยากได้ติดต่อมานะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ฟิโลนะคะ สวัสดีพี่ศิลเวชค่ะ เบอร์กินค่ะ เบอร์กินฟอร์มต้นนี้นะคะ เอาไปราคานี่100 บาท ตัวนี้จะเป็นภูชีค่ะ ภูชี150 บาทนะคะ กระถางนี้ กระถางนี้ลายดีมาก นะคะ นี่นะคะ150นะ ตัวนี้ก็150เช่นกันนะคะ โชคเก้าชั้น นะคะ โชคเก้าชั้น กระถางละ150มาดูกัน นี่ เป็นลายหินอ่อนนะคะ150 บาทนะคะ นี่ ชอบกระถางไหนทักมาได้เลย นี่นะคะ150 บาทนะ นี่นะคะ ตรงนี้ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ อันนี้200 บาท ก็จะเป็นกระถางนี้นะคะ ก็ capture หน้าจอแล้วก็ วงกลมก็ได้แล้วก็ทักหาป้อมได้เลย อันนี้จะเป็น200 นี่นะคะ ประมาณนี้วันนี้ป้อมเอามาเล็กน้อย นะคะก็จะมีชั้นวางด้วย <coughs> ชั้นวางอันนี้เป็นของลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ทำฝากขายนะคะ250 บาทตัวนี้จะเป็นแบบวางต้นไม้ อะไรได้หมดนะคะแคคตัสได้หมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สูงประมาณ80 เซน นะคะ250 บาทนะคะตัวนี้นะคะค่าส่งก็80นะอันนี้เป็นร้านแรกก่อนนะอันนี้พาชมร้านป้อมก่อนวันนี้ป้อมมากับเด็กๆนะคะนี่ มานิดนึง